ครับก็กราบสวัสดีแฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมโกชายมวยตู้นะครับวันนี้จะออกทัศนะมวยรักนะครับมวยรักมวยชอบมวยน่าเล่นนะครับศึกเพชรยินดีประจำวันที่เจ็ดนะครับพฤหัสที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกถ่ายทอดสดทางช่องทูยี่สิบสี่นะครับวันนี้ก็ชกกันที่เวทีมวยราชราชดำเนินนะครับมวยเริ่มชกเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจสมัครมวยหูโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก สอง เก้า สี่ สาม เก้า นะครับหากท่านใดสนใจเข้ากลุ่มมวยพักยกนะครับก็ add ไลน์มาได้เลย แอท พี เค สองสี่ นะครับกลุ่มมวยพักยกสองสี่เล่นขั้นต่ำเพียงสิบบาทเท่านั้นเล่นง่ายจ่ายจริงออกตัวได้นะครับก็เปิดราคาสูงสุดให้สมาชิกออกตัวก็ถึงสามร้อยละบาทลองกันทีเดียวนะครับกลุ่มนี้นะครับมีราคาให้ดูฟรีมีข้อมูลให้ดูฟรีนะครับมีเนื้อตัวน้ำหนักทุกรอบทุกช่องนะครับจัดวางทีเด็ดให้สมาชิกอยู่ในกลุ่มเรียบร้อยนะครับสนใจก็ add ไลน์มาได้เลยนะครับ แอท พี เค สองสี่ นะครับ หลังสำหรับมวยรักมวยชอบวันนี้นะครับจัดไปคู่แรกในรายการนะครับก็จัดไปที่เจ้ากฤษดาแดงรถดีนะครับก็เป็นมวยเข่าประเภทเข่าในเหนียวแน่นนะครับเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดมีหมัดมีศอกท่าทรหดดีเป็นมวยบู๊สู้ดีนะครับหัวจิตหัวใจดีนะครับสำหรับคู่แรกจัดไปที่ เจ้ากฤษดาแดงรถดีแล้วก็อีกหนึ่งตัวจัดไปคู่ที่สองเลยนะครับจัดไปที่เจ้าเลนเจอร์ไฟเตอร์มวยไทยนะครับก็เป็นมวยซ้ายประเภทฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมเชิงดีหัวจิตหัวใจดีตั้งรับจับทางเก่งนะครับมีหมัดมีศอกกระดูกการผ่านมวยเบอร์มวยเก๋าเกมวันนี้ดูน่าเล่นมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าเลนเจอร์ไฟเตอร์มวยไทยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับก็จัดไปคู่ที่สามนะครับจัดไปที่อีสานเหนือโชติบางแสนนะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องสายจัดจ้านนะครับหลักเหลี่ยมดีฝีมือดีนะครับวันนี้ก็ดูน่าเล่นนะครับวันนี้มีหน้าเสียตัวเงินสายใต้มาดันสู้ดันเล่นนะครับสำหรับเจ้าอีสานเหนือโชคบางแสนวันนี้นะครับวันนี้ก็ดูน่าเล่น ทีทีเด็ดสเต็ปสามก็จัดให้ครบแล้วนะครับสำหรับมวยรักมวยชอบหนึ่งตัวเน้นๆนะครับจัดไปคู่ที่สองนะครับจัดไปทางด้านแลนเจอร์ไฟเตอร์มวยไทยนะครับจัดหนักๆจัดเน้นๆนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับกับโกชายมวยตู้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับมีเงินเข้ากระเป๋าทุกเช้าทุกวันนะครับขอบพระคุณครับ